สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ ที่เราจะมาคุยกัน จะเป็นเรื่องของหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งท่านได้แสดงธรรมนี้ไว้เมื่อประมาณ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา หลักธรรมที่ท่านแสดงไว้นั้นก็คือ อริยสัจ อริยสัจซึ่งมีความหมายว่า ความจริงอันประเสริฐ หรือในอีกนัยยะหนึ่ง นั้นหมายถึง ความจริง ที่พระอริยบุคคล พึงต้องรู้ พุทธองค์ท่านได้ทรงแสดงหรือได้ทรงประกาศหลักธรรมอริยสัจนี้ขึ้นเป็นครั้งแรกให้กับบรรดาปัญจวัคคีย์ที่เป็นสาวกกลุ่มแรกได้สดับรับฟัง ซึ่งในตอนนั้นพุทธองค์ท่านก็ทรงประกาศไว้อีกด้วยว่า อริยสัจสี่ข้อนี้เป็นสัจธรรมของสัมมาสัมพุทธะ ที่สามารถนำพาพระอริยบุคคลทั้งหลาย ให้ไปถึงซึ่งอมตะนิพพานได้ และพระองค์ก็ยังกล่าวอีกว่า หลักธรรมในอริยสัจทั้งสี่ข้อนี้ มีเพียงพระพุทธองค์เท่านั้นที่จะสามารถอธิบายจำแนกแยกแยะข้อหลักธรรมให้กระจ่าง และทำให้เข้าใจได้โดยง่ายที่สุด ในหลักธรรมอริยสัจของพุทธองค์ มีหลักธรรมอยู่ทั้งหมด4ข้อนั่นก็คือ ทุกข์สมุทัย นิโรธและก็มรรคซึ่งแปลความหมายได้ว่า ทุกข์เหตุแห่งทุกข์ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และทางดำเนินให้ไปถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ซึ่งก่อนที่พุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้ และประกาศอริยสัจธรรมนี้ออกมา ความหมายของคำว่าทุกข์ในความเข้าใจของพระอริยะที่เป็นนักบวชหรือสมณะต่างๆในยุคนั้นมักจะนิยามความหมายของคำว่าทุกข์ไว้ว่าการเกิดเป็นทุกข์ การแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บเป็นทุกข์ การได้เจอกับสิ่งที่ไม่ชอบเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก เป็นทุกข์ การไม่สมปรารถนาในสิ่งที่พึงได้เป็นทุกข์ แต่สำหรับความหมายของคำว่าทุกข์ในอริยสัจของพระพุทธเจ้าจะมีความหมายว่าทุกข์คือการเกิดและการดับหรือความไม่เที่ยง โดยมีคติข้อคิดในธรรมนี้ว่าการเกิดย่อมเป็นทุกข์การดับย่อมเป็นทุกข์ ฟังดูแล้วก็อาจจะงงๆและสงสัยว่าอะไรเกิดที่เรียกว่าทุกข์ และอะไรที่ดับที่เรียกว่าทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านทรงอธิบายคำว่าทุกข์ในอริยสัจธรรมนี้ไว้ว่าการเกิดของสิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นทุกข์นั่นก็คือ 1. การเกิดของผัสสะที่เกิดจากอายตนะภายในที่ประกอบไปด้วย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และการเกิดของผัสสะที่เกิดจากอายตนะภายนอกที่ประกอบด้วย รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และธรรมารมณ์ ผัสสะหรือสัมผัสที่เกิดจากการวนรอบของอายตนะทั้งสองนี้ พระพุทธองค์ท่านกล่าวว่ามันคือทุกข์ 2. การเกิดของอุปทานขันธ์ทั้งห้า ที่เกิดจากผัสสะที่ประกอบไปด้วย รูป เวทนา สัญญา สังขาร แล้วก็วิญญาณ พระพุทธองค์ท่านกล่าวว่าการวนรอบของขันธ์ทั้งห้าที่เกิดจากผัสสะคือทุกข์ ดังนั้นการเกิดผัสสะและอุปทานขันธ์ห้า จึงเป็นทุกข์ ส่วนการดับที่เป็นทุกข์ก็คือการดับไปของวิชาที่จะทำให้รู้แจ้งถึงเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ สรุปก็คือการเกิดเป็นทุกข์ก็คือการเกิดของผัสสะและการเกิดของอุปทานขันธ์ ส่วนการดับที่เป็นทุกข์ก็คือ การดับไปของวิชาที่จะทำให้รู้แจ้งถึงเหตุที่จะทำให้เกิดทุกข์ พระพุทธองค์ท่านยังกล่าวไว้อีกว่าสิ่งที่ทำให้เกิดการวนรอบของอายตนะผัสสะและอุปทานขันธ์ และทำให้เกิดการดับไปของวิชาที่จะทำให้รู้แจ้งถึงเหตุที่จะทำให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานั่นเอง พระพุทธเจ้าเรียกตัณหาที่ทำให้เกิดการวนรอบนี้ว่า สมุทัยต้นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ และท่านยังได้อธิบายเกี่ยวกับตัณหาในอริยสัจธรรมนี้ไว้ว่าตัณหาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผัสสะ หรือรูปสัมผัสที่เกิดจากอายตนะอันได้แก่ ตาที่ไปสัมผัสรูป หูที่ไปสัมผัสเสียง จมูกที่ไปสัมผัสกลิ่น ลิ้นที่ไปสัมผัสรส การสัมผัสทางร่างกายและอารมณ์ต่างๆ เมื่อผัสสะ หรือการสัมผัสเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยตัณหาแล้วก็จะถูกครอบงำด้วยกามตัณหาและราคะตัณหา ผัสสะ หรือรูปสัมผัสที่ถูกครอบงำด้วยกามตัณหาและราคะตัณหาจะทำให้เกิดวงรอบของอุปทานขันธ์ทั้งห้าขึ้น พระพุทธองค์ท่านเรียกการเกิดของวงรอบอุปทานขันธ์ห้านี้ว่า การเกิดภพ หรือการเกิดดินแดนแห่งทุกข์ และเมื่อใด ที่ตัณหาได้เกิดขึ้นแล้ว วิชาที่จะทำให้รู้แจ้ง ถึงเหตุที่จะทำให้เกิดทุกข์ก็จะดับลงไปด้วย ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า ตัณหาคือต้นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ พระพุทธองค์ท่านทรงได้กล่าวไว้อีกว่า ถ้ามีการทำให้ตัณหาไม่เกิดขึ้นภายในใจ การวนรอบของอายตนะ ผัสสะและอุปทานขันธ์ก็ย่อมจะไม่เกิด ถ้าเรียกการไม่เกิดซึ่งตัณหานี้ว่า นิโรธ หรือความดับไม่เหลือของทุกข์ และการที่จะทำให้ความดับไม่เหลือของทุกข์นั้น มีอยู่อย่างต่อเนื่องและยาวนาน ก็ต้องเดินตามทางที่ไปให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ พระพุทธองค์ท่านเรียกทางเดินที่ไปให้ถึงซึ่งความดับทุกข์นี้ว่า มรรควิธี มรรควิธีในอริยสัจนั้น มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ข้อ คือ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ การงานชอบ 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตชอบ 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ 7. สัมมาสติ การระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ หลักธรรมในมรรควิธี3ข้อแรก ก็คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ ในหลักธรรม3ข้อแรกนี้ พระพุทธองค์ท่านได้สาธยายธรรมไว้ ผู้เล่าจะนำมาสรุปเนื้อหาให้เข้าใจกันได้พอสังเขป ท่านอธิบายไว้ว่า หากมีหลักธรรมที่ต้องมีการใช้ความคิด หลักธรรมที่ต้องมีการแสดงข้อคิดเห็น หรือมีข้อติติง หรือข้อเสนอแนะ และถ้าต้องมีการสนทนาธรรมในหัวข้อธรรมเหล่านั้น พระพุทธองค์ท่านได้ทรงกำชับไว้ว่า ต้องเป็นหลักธรรมที่อยู่ในอริยสัจเท่านั้น ก็คือต้องเป็นเรื่องของทุกข์ ต้นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ การดับไปไม่เหลือแห่งทุกข์ และทางดำเนินไปสู่การดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ธรรมอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับอริยสัจ ภิกษุที่เป็นสาวก ก็ไม่ต้องไปใส่ใจ สรุปก็คือ หลักธรรมใน3ข้อแรก สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา พระพุทธองค์ท่านต้องการให้ภิกษุที่เป็นสาวกของท่าน ฝึกการพิจารณาด้วยปัญญาในหลักธรรมเหล่านั้น ว่าเป็นหลักธรรมในอริยสัจหรือไม่ ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมในอริยสัจทั้ง4ข้อ ก็ให้ละทิ้งไปเสีย ส่วนหลักธรรมในข้อที่ 4 และข้อที่ 5 สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ หลักธรรม ในสองข้อนี้ พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงสาธยายเอาไว้ ผู้เล่าก็จะมาสรุปให้ฟังโดยย่อดังนี้ ท่านบรรยายไว้ว่า ภิกษุจะต้องมีความเป็นอยู่ ด้วยการไม่เบียดเบียน ไม่ใช้ข้ออ้างในกุศลธรรมและอกุศลธรรม ไม่ทำให้เกิดการเบียดเบียนซึ่งชีวิต และการเบียดเบียนซึ่งทรัพย์สิน เพื่อให้ได้มาซึ่ง สิ่งของสักการะ สรุปก็คือ หลักธรรมในข้อที่ 4 และข้อที่ 5 สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ พระพุทธเจ้าท่านต้องการให้ภิกษุที่เป็นสาวกของท่าน ดำรงชีวิตอยู่ในพระธรรมวินัย อยู่ในข้อบัญญัติของศีล ที่พระพุทธองค์ท่านได้บัญญัติไว้นั่นเอง ส่วนหลักธรรมใน3ข้อสุดท้าย สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ การระลึกชอบ สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ หลักธรรมใน3ข้อนี้ พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงสาธยายในส่วนนี้ไว้ ซึ่งผู้เล่าจะเอามาอธิบายให้เข้าใจกันได้พอสังเขป ท่านกล่าวว่า ภิกษุ พึงต้องมีการทำโยคะกรรม คือการบำเพ็ญเพียร บำเพ็ญเพียรในโยคะกรรมที่เป็นศีล และบำเพ็ญเพียรในโยคะกรรมที่เป็นสมาธิ เพื่อให้ได้ซึ่ง ฌานสมาบัติและญาณทัศนะ ฟอกกายและจิตให้บริสุทธิ์ ให้ถึงพร้อมซึ่งพรหมจรรย์ โยคะกรรมที่เป็นศีลก็คือการเจริญภาวนา โยคะกรรมที่เป็นสมาธิในสายของสัมมาสัมพุทธะก็คือการทำกายคตาสติ หรือการพิจารณาให้เห็นความเป็นจริงของร่างกายด้วยสติ โดยเริ่มต้นพิจารณาที่ลมหายใจ ซึ่งการพิจารณาลมหายใจนี้ พระพุทธองค์เรียกว่าการเจริญอานาปานสติ สรุปก็คือ หลักธรรมใน3ข้อสุดท้าย สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ พระพุทธเจ้าท่านต้องการให้ภิกษุที่เป็นสาวกของท่าน พึงต้องมีการทำโยคะกรรม หรือการบำเพ็ญเพียรในการเจริญภาวนาและเจริญสมาธิให้ได้ซึ่งฌานสมาบัติและญาณทัศนะ เพื่อฟอกกายและจิตให้บริสุทธิ์ ให้ถึงพร้อมซึ่งพรหมจรรย์ สำหรับเรื่องโยคะกรรม ที่เป็นการทำสมาธิให้ได้ฌานสมาบัติและญาณทัศนะ รวมถึงเรื่องของพรหมจรรย์ เราจะมาคุยกันในคลิปต่อไปนะครับ เมื่อเราทำความเข้าใจกับหลักธรรมอริยสัจสี่ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็จะพบว่าเป็นหลักธรรมคำสอนที่ไม่ได้แสดงไว้สำหรับปุถุชนทั่วไป เพราะฉะนั้นคนทั่วไปจึงไม่อาจทำความเข้าใจในหลักธรรมอริยสัจได้อย่างลึกซึ้ง คงมีแต่เพียงพระอริยบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยไตรลักษณ์ ก็คือถึงพร้อมด้วยศีล สมาธิ และปัญญา เป็นผู้มีสมถะ มีวิปัสสนา หมกมุ่นอยู่ในธรรมอันเป็นวิมุตติ เพื่อหลุดพ้นเข้าสู่นิพพานเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าใจหลักธรรมอริยสัจของพุทธองค์ได้อย่างถ่องแท้ ดังนั้น ความหมายที่ว่า อริยสัจคือความจริงที่พระอริยบุคคลพึงต้องรู้ ก็คงจะกล่าวไว้ไม่ผิด คลิปวิดีโอนี้เป็นการรวบรวมเนื้อหาสาระของหลักธรรมคำสอนในอริยสัจทั้ง4ข้อมาพอสังเขป หวังว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังจะได้ประโยชน์จากสาระในคลิปนี้ได้ไม่มากก็น้อย ถ้าหากถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิป ได้สรรสร้างเนื้อหาดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ